อย่างเงี้ยครับใช้ได้
สวัสดีจ้าแต่งหน้าให้พี่ออม
อ่าใช้ได้เจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่งหน้าให้พี่ออมด้วยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแต่งหน้าอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าแต่งหน้าให้พี่ออมด้วย
ตาแต่งตาดำตัวตาดำตาดำอะไรอย่างเงี้ยต้อง
ทำงาน
safe ด้วยบางคนก็อยากออกก็อาจจะต้องใส่แมสเนาะใส่ใส่ face shield นะครับ ถือแอลกอฮอล์ติดเขาจะมีฉากกั้น เป็นส่วนตัวนะครับก็เราก็เปิด mask cardio ได้เพราะว่ามันจะได้ หายใจสะดวกเออ แต่ถ้าเป็นเล่น weight training อาจจะต้องใส่นะครับล้างมืออะไรเงี้ยครับ ถ้าคนอยากออกจริงๆนะเช้ามากินแต่กาแฟไม่กินอะไรเลยจริงไหมเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่จริงๆแล้วถ้าตื่นเช้ามา ที่ทำงานมันจะมีแบบพวกน้ำลงน้ำร้อนหรือว่าไมโครเวฟอะครับเราอาจจะแบบ
อ๋อเวฟได้
พกแก้วอะไรเงี้ยอืมไปด้วยเนาะ แล้วก็ง่ายครับ
สวัสดีจ้าน้องหญิงสวัสดีค่ะพี่มาลัย
ก็ผมเอาไปเนี่ยทุกวันวันละประมาณสองซอง
มันก็กินได้ตลอดแต่ว่าถามว่าบ่ให้กินเนี่ยมื้อแรงดีกว่าค่ะเพราะว่ามันสิบ่หลับ
อืม เอ๊ะ ถ้ากินตลอดเดี๋ยวคึก <laughs> คึกไม่หยุด
กินบ่ายได้เช้าบ่าย
เออก็จะกินผมจะกินตอนเช้าหนึ่งแล้วก็เออประมาณสักบ่ายสองครับเพราะว่าช่วงช่วงเรากินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วมันสักแป๊บหนึ่งมันจะรู้สึก กินข้าวกลางวันอ่ะมันจะเพลียมันจะง่วง
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเที่ยงค่ะนะ
หรือแบบ เราทำงานแล้วเออนั่งนั่งนั่งเออดูงานคุยกับเด็กอะไรเงี้ยครับจิบกาแฟไปด้วยคุยกับเด็กไปด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็
เด็กไหนเธอมีเด็กเหรอ
เด็กที่ทำงานฮะ
อ๋อ
เทรนเนอร์ทั้งหมดเนาะเออเพราะว่าผม
<laughs> นึกว่ามีเด็กตกใจแบบ
ผมทำงานก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อดู ดูดูขับทุกทุกสาขาเนาะแล้วก็ เป็นเรื่องของการเรียนการสอนนะครับก็คือเพิ่มเติมเรื่อง skill เอ่อตัวเทรนเนอร์เองหรือหรือเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าวิธีการทำงานนะครับก็ จะเพิ่มเติมให้เด็กอะไรเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้ถามว่ามัน มันกลับมาเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ถามว่าฟิตเนสทุกที่ครับเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือลูกค้าก็ยังแบบติดเรื่องของ อ่าวัคซีนอืมหลายๆคนที่ในที่นี้อยากออกกำลังกายมากเลยแต่ว่ามาตรการของของกรมควบคุมโรคมันก็จะบอกว่าเอ่อ
วัคซีน ยังไม่ครบ
ให้ฉีดฉีดหนึ่งเข็มต้อง เอ ที เค อย่างเงี้ยครับใช้ได้
สวัสดีจ้าแต่งหน้าให้พี่ออม
อ่าใช้ได้เจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่งหน้าให้พี่ออมด้วยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแต่งหน้าอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าแต่งหน้าให้พี่ออมด้วย
ตาแต่งตาดำตัวตาดำตาดำอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเยอะแต่ว่าเพิ่นลดน้ำหนักด้วยค่ะ
ใช่
ติดตามตั้งแต่เปิดช่องแต่ไม่ค่อยได้เมนอ๋อขอบคุณค่ะพี่มาลัย
ช่วงส่วนใหญ่ก็จะมาไลฟ์ตอนเช้าครับแล้วก็
ก่อนทำงานเนาะ
ช่วง ช่วงเย็นๆอ่ะมันอาจจะแบบมันจะดึกไปบางทีเลิกสามทุ่มอย่างเงี้ยกว่ามาไลฟ์สี่ทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยพอบางคนก็อาจจะหลับไปแล้วครับ
ใช่
แต่จริงๆตอนตอนเย็นบางนานๆก็จะมาไลฟ์ทีนะ
ใช่ใช่จะไลฟ์เหมือนกัน
แต่ช่วงนี้เขาติด TikTok
<laughs> ไปไลฟ์ TikTok หน่อยนะคะ
ไลฟ์ TikTok
เดี๋ยวคืนนี้จะมาไลฟ์ที่เพจอีกรอบนึง กับออมสินนะเลิกพร้อมกันปะ เพราะต้องไปรับที่ทำงาน
ใช่
หยาดรถกันอีกแล้วค่ะพี่น้องมีรถอยู่คันเดียวค่ะ
เพราะว่าวันนี้ไปไกลครับ หรือว่าครึ่งโลเปลี่ยนเป็นไปได้นะครับหรือหรือ หรือถ้าสมมติเราเราไปกินกับเพื่อนแต่ถ้าสมมติเราควบคุมเราเราก็เลือกอาหารแล้วก็พอกลับมาแล้วก็กินตัวดีท็อกมันจะช่วยได้เหมือนขับของเสียออกไปทันทีนะก็ ก็มันก็จะไม่ตับไม่ตกค้างมันแล้วก็ไม่ทำให้ให้เราอ้วนง่ายเออมันก็จะช่วยได้อีกแบบนึงเพราะว่า เพราะว่า ถ้าเราทำ ไอ เอฟ หรือว่าทำเวลาอย่างเงี้ยได้ครับมันจะเป็น
เอาแก้วออกดิ
มันจะเป็นเคาะ เคาะเขาเรียกว่า reboost ร่างกายใหม่ ปึ้งระบบเผาผลาญเราจะดีขึ้นแล้วก็ช่วงเผาผลาญเราจะดีขึ้นด้วยนะแต่บางคนที่ที่เวลานอนอาจจะไม่แน่นอนอาจจะนอนตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีผลเสียนิดนึงแต่ว่าถามว่า เราต้องกินไหมเราก็ต้องกินครับเพราะว่ามันสุขภาพเนาะแต่ว่าถ้าใครนอนช่วงประมาณสักสี่ทุ่ม จนถึง เอ่อ สี่ทุ่มลากยาวนะครับมันก็จะดีเพราะว่าร่างกายเราอ่ะเขาเรียกว่า เอ่อ เผาผลาญออโต้เนาะเป็นเป็นช่วงเผาผลาญที่ดีที่สุดในร่างกายหรือว่าร่างกายมันพักฟื้นที่ดีที่สุดก็จะประมาณสี่ทุ่มนะครับจนถึง ตีสองช่วงเนี้ยแต่เราหลับยาวเลยนะแต่ช่วงเนี้ยจะดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโกรทฮอร์โมนครับมันจะทำให้ ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็การซ่อมแซมในร่างกายก็ดีขึ้นด้วยเนาะก็โกรทฮอร์โมนมันช่วยเรื่องของการซ่อมแซมหลายๆอย่างเรื่องของระบบต่างๆไหลเวียนลงไหลเวียนเลือดอะไรเงี้ย
วิชาการเยอะมากงงมาก
มีอะไรสอบถามได้นะเพราะว่า เพราะว่าเอ่อเรื่องสุขภาพมันมันหมูมันเยอะมากครับมันเยอะมากบางคนกินอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อาการอย่างนี้ต้องทำยังไงก็ถามได้ครับ ก็ให้คำแนะนำเนาะ
เอางี้ถามความรู้สึกของเธอมากกว่าว่าเธอกินแล้วเธอรู้สึกยังไง
อ่า กินรู้สึกสบายครับ
รู้สึกรสแบบรสชาติดีอร่อยป่ะอร่อยกินง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ารู้สึกสบายเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะ ก่อนหน้านี้ผมใส่เสื้อผ้ารู้สึกอึดอัดชุดเดิมนะอึดอัดแน่น อ่าแต่พอกินปุ๊บเนี่ยมันพอเราไปเรากลับมาใส่ชุดเดิมแล้วไปทำงานมันรู้สึกเออไม่อึดอัดรู้สึกเดินคล่องตัวรู้สึกสบายท้องรู้สึกไม่ ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเลยเออรู้สึกดีอ่ะ
ชอบอะไรในโกโก้และเอ้ยชอบอะไรในกาแฟและชอบอะไรในดีท็อก อยากรู้ว่าทำไมยังเลือกกินต่อ
กาแฟ กาแฟเราก็กินอยู่แล้วไง
อืม
เออแต่ว่ารสชาติมันดี
อืม
อ่ารสชาติดีแล้วก็ เอ่อถ้าสมมติช่วงกลางวันเราอยากถ่ายเรากินเนี่ย
คือเรามากินแล้วมั่นใจว่ากินแล้วแบบไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยไหม คือถามว่าเป็นเป็นเทรนเนอร์อะพี่น้องเป็นเทรนเนอร์แต่ว่ากะ ทำไมต้องใช้ตัวช่วยอีกอันนี้ด้วยอะทำไมทั้งทั้งที่แบบว่าตัวเองก็เป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วทำไมถึงเลือกกินอะ
อ้าวเป็นเป็นเทรนเนอร์คือการออกกำลังกายเพื่อร่างกายเราเปลี่ยน ในจุดหนึ่ง
อืม
อาหารที่เรากินทุกมื้อเราไม่ได้ success หมดนะ
อืม
สมมติเราอยากขับถ่ายเงี้ยต้องหาอะไรต้องหาพวกบางอย่างที่เรา อย่างไอ
เธอท้องผูกวะ
เอออย่างบางอย่างไอพวกเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยกินตอนกลางคืนก็คงไม่ไหวมั้งเสาวรงเสาวรสผมคงไม่ชอบ
มันบิดเนาะเป็นแล้วปวดท้องบิดเหมือนท้องเสีย
เออ ใช่คืออาหารเสริมมันคือ คือการเอาผสมผสานทั้งหมดที่บางอย่างที่เราไม่ชอบ
พวกไฟเบอร์
มาทำอันเดียวแล้วก็ดื่มไป เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติคือทุกอย่างที่เรากินมันก็บางบางอย่างเราก็ชอบบางอย่างก็ไม่ชอบ ให้ให้เรามากินหลายๆเยอะๆแล้วมันรวมๆกินก็คงไม่ไหว เออ
แต่อันนี้พอเป็นดีท็อกแล้วมันได้รสชาติมันพอดีมันกลมกล่อมอย่างนี้ปะ
ใช่ อ่าใช่มันกลมกล่อมมันมันกินแล้วมันก็เหมือนวุ้นๆพอกินแล้วมันก็ลื่นๆแล้วกินเมื่อคืนก็กลับมามันยังไม่ได้กินข้าวหิวก็เลยกินรู้สึกเอออิ่มขึ้น
ที่เธอบอกอ่ะ ใช่ เพราะไม่งั้นเธอกินดึกมาม่าเลยปะ
กิน กินพอกินไปไปผสมผสมน้ำสองร้อยห้าสิบเนาะมันก็จะรู้สึก อยู่ท้องแป๊บหนึ่ง
แล้วมันต้องตามน้ำ
อ่าแต่ว่าผมกินน้ำอีกแก้วหนึ่งแต่จริงๆแล้วผมถ้าตามหลักนะผมต้องกินไขมันเข้าไปด้วย ไขมันในที่นี้คือไขมันดีนะเช่นอะโวคาโดหรืออัลมอนด์ เพราะว่า
สวัสดีจ้าพี่หญิงสวัสดีค่ะไอ้เพียวไอ้เพียว
พวก เอ่อ
น้องเพียว
พวกพวกไขมันมันจะมันจะไปช่วยเอ่อลดค่าอะไรอะไรกดค่าอินซูลินนะครับค่าความหิวอ่ะ มันจะลดลงมา
ใช
อืม่ เขาก็เลยบอกว่าทุกๆมื้อที่เรากินอ่ะควรจะมีไขมันดีทานเข้าไปด้วยมันจะลดพวกนี้แล้วก็ดื่มน้ำตามครับช่วยได้เยอะ เพราะถามว่าผมเชื่อไหมเมื่อก่อนอือแทบไม่เลยก็คือเรากินปกติออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็ลงแล้วมันเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่พอเวลาแบบ
อายุปะ
พอเวลาเราอายุมากๆหรือว่าอายุเยอะขึ้นนะครับการที่เราจะเล่นอะไรที่หนักๆกว่าแบบวัยรุ่นที่แบบใส่หนักๆเลยมันคงไม่ไหว
ใช่
แต่เรากลายเป็นเล่นแบบโฟกัสแต่ว่าพอร่างกายเราออกกำลังกายเยอะๆครับมันจะหิวมากนะครับ สวัสดีค่ะ
ไอเพียวน้องเพียวเอ้ยไม่ใช่อันนี้
อ่า
อันนี้ไอ้ต๋อม
อ่า
สวัสดีค่ะได้ความรู้เยอะเลยต๋อมไปทำดูนะต๋อมว่าเป็นคนที่ผอมนะแต่ต๋อมมีพุงอ่ะมันก็ดูเพเยอะเหมือนกันนะพี่อะเห็นเด้อ
อ่า ใช่ ใช่ คือ คือเอาเมนหลักของการออกกำลังกายเนาะถ้าสมมุติตามตามความจริงครับถ้าสมมุติ เรามีครบเรื่องของออกกำลังกายดีอยู่แล้ว อาหารที่ดีอยู่แล้วครับตัวช่วยมันก็ต้องมีส่วนสำคัญสังเกตคนที่เขาแข่งขันหรือว่าแข่งแข่งหุ่นโมเดลหรือว่าหุ่นที่แบบเขาคือขึ้นประกวดหรือว่าในแบบนางแบบเขายังต้องใช้ตัวช่วยนะ แต่ตัวช่วยในที่นี้คือเขาอาจจะแบบมีหลายๆอย่างเช่นถ้าเป็นศัพท์ของพวกผมก็จะมีพวกบล็อกกล้ามเนื้อ
อืม
ไม่ให้กล้ามเนื้อเสื่อมสลาย
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่มันเป็นทางวิทยาศาสตร์ละมันจะยากไปนะครับเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า กรดอะมิโน acid เออมันจะโอ้โหมันจะยุ่งยากมากแต่เราไม่ต้องเข้าใจนะ <laughs> บางคนไม่เข้าใจเออแต่มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราอะอยู่ตัวเพราะว่า
แค่ลดของ
ทุกๆวันนะครับมีการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้ออยู่แล้วแต่ก็คงไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็มีการเสื่อมสลายสังเกตว่ายิ่งอายุเราเยอะมากเท่าไหร่กล้ามเนื้อเราก็จะหายไปเรื่อยๆมันก็จะดูบางๆเขาก็เลยว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็เน้นกล้ามเนื้อมัดมัดหลักเป็นเป็นหลักนะถ้าผู้หญิงก็จะเน้นพวกต้นขาเนาะอ่าต้นขาหน้าท้องหลังเสื้อในอย่างเงี้ยครับหลังหลังแขนอ่าเป็นหลัก แล้วก็ เอ่อถ้าเป็นผู้ชายก็จะเน้นกล้ามเนื้อขานะครับหลังแล้วก็หน้าอกนะครับแล้วก็แขนผู้ชายเกือบเกือบทั้งตัวเนาะแต่ว่าเขาจะชอบชอบโฟกัสช่วง
แป้งนาริตะ
upper มากกว่านะครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของ body เขานะเออ
ใช้แป้งนาริตะเบอร์สอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปพกไปทำที่ทำงานด้วย เพราะจริงๆจริงๆแล้วเทรนเนอร์
น่าใส่ปะ
เทรนเนอร์ครับมันจะมีมันมันมันมีมันมีเรื่องของการเรียนด้วยนะคือแต่งหน้ายังไงให้
นี่สอนมัน
ให้เหมาะสมกับการเป็นเทรนเนอร์ ก็คือพอเราเข้าไปปุ๊บหน้าหน้าดำตาดำเลยคงไม่ไหวเนาะมันก็เป็นแบบแต่งแต่งตาแต่งนู่นแต่งนี่ทำให้มันแบบเออพอคนเห็นปุ๊บเออมันก็ดูแบบหน้าตาสุขภาพดีอะไรเงี้ยเออ
ผู้ชายก็แต่งได้เด้อมองบน
แต่ผมเคยแต่งนะเมื่อก่อน ตอนก่อนทำงานอย่างเงี้ยต้องตั้งใส่เขาเรียกนะใส่รองพื้น
บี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 
บี บี ก่อน บี บี แบบเบอร์ของตัวเองนะฮะของผมน่าจะประมาณเบอร์สองมั้ง
ใช่เพราะเธอขาวไง
เออแล้วก็แล้วก็ใส่แป้งพับหน่อยแล้วก็ทาลิปมันผู้ชายแค่เนี้ยแล้วก็โปะตรงที่ช่วงคอดำๆเนี้ยให้มันให้มันแบบไม่มี
มองบนดิ
พอแล้วไม่ต้องเขียน
ไม่ใช่มันขาวฉันจะเคี่ยวออก
เออเออเอออ๋อแล้วอ๋อแล้วเดี๋ยวกินกาแฟไม่ทัน ก็จะโปะช่วงช่วงคอครับให้มันให้มันเนียบเนาะแล้วก็ เอ่อพอเวลาเราคุยหรือว่า
เป็นภาพที่น่ารักจังขอบคุณค่ะ
พอเวลาเราเราคุยกับลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
เอออาชีพอะไรก็ตามครับ ถ้าเราคุยกับลูกค้าแล้วบุคลิกเราดีอ่ะกินครึ่งกว่าใช้อืม
กินครึ่งกว่าใช้
กินครึ่งกว่าใช้ใช่ไม่
กินครึ่งกว่าชัยเธอบอกอย่างเงี้ย
ชะ อ่า
อะไร
จะชนะเขาเออ
มีชัยไปกว่าครึ่ง
เออแหละ
ไม่ใช่มี มีครึ่งไปกว่าชัย
อ่ากินมีครึ่ง
คืออะไรเนี่ย
มุกมุกใหม่กินครึ่งกว่าใช้อ๋อ
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ผิดจริงเมื่อกี้ผิดจริงไม่ใช่มุก
ก็ก็อย่างน้อยครับมันเพิ่มความมั่นใจเนาะเราพอเวลาเราคุยกับใครหรือว่าอะไรเงี้ยมันดูดูบุคลิกภาพแล้วก็ที่เหลือมันปรับเรื่องของบุคลิกภาพเช่นออกกำลังกายทำให้เออมีสัดส่วนที่ดีอะไรเงี้ยครับมันก็
มีครึ่งไปกว่าชัย
อย่างน้อยเราได้
มีครึ่งไปกว่าชัยเนาะ
เอ่อมีครึ่งไปกว่าชายละเออแต่ทำไมพี่ถึงซื้อเยอะๆสิ่งนึงที่เขาพูดครับบอกว่าถ้าสมมติพี่แข็งแรง บริษัทพี่จะดีขึ้น เขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
คือผู้นำอะครับเขาเขาจะดูแลตัวเองเพื่อ ทำให้บริษัทเขาไปได้ไกลขึ้นเพื่อช่วยเด็กช่วยเนื้องานมันก็เออมันก็ใช่นะสิ่งที่เขาเขายอมเสียเงินเยอะเพราะว่าเงินเท่านี้ ถ้าสมมติอ่ะสมมติเขาซื้อประมาณแสนสองแสนสามเงี้ยครับซื้อทีเดียวคอร์สใหญ่ประมาณร้อยกว่าชั่วโมง
อ่า
ซื้อปุ๊บเนี่ยถามว่ามัน มันมันเยอะไหมสำหรับเขาเขาบอกว่ามันไม่เยอะเท่ากับถ้าสมมติเมื่อไหร่เราเข้าโรงพยาบาล ถ้าเข้าโรงพยาบาลเสียเยอะกว่านั้นนะฮะ
อืมจริงจริงจริงใช่
เยอะเลยบางทีบางครั้งแบบเป็นลำไส้อย่างเงี้ยลำไส้เกิดแบบเอาง่ายๆนะสมมติคนที่หมักหมมเยอะๆไม่ไม่ได้กินดีทงดีท็อกหรือว่าไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองมากครับมันจะมีพวกมะเร็งลำไส้เพราะเราเจอกับตัวเราเองกับกับคนใกล้ตัวเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็
ต่อรองไม่ได้ด้วย
เราก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองถ้าเกิดเมื่อไหร่สมมติมันมันเกิดแค่เชื้อเล็กๆอะครับที่หมอบอกว่าจี้ออกได้มันไม่ได้หายในเป็นในชีวิตนะ
เดี๋ยวก็มาอีก
มันก็ยังมีอยู่นั้นเพราะว่าลูกค้าผมเองอะผมดูแลเขาเขาเป็นเขาเป็นมะเร็งที่ปอดเขาอย่างน้อยเราก็ต้องมีประกันสุขภาพหนึ่งเนาะแล้วก็ที่ดีที่สุดมากกว่าประกันสุขภาพคือตัวเราเอง
ใช่
ใช่เริ่มเริ่ม
เริ่มเลยอย่าไปเสียดายการดูแลตัวเอง
เริ่มจากที่ สมมติทุกคนตอนเนี้ยเราเรานับจากศูนย์ และสิ้นปีเราดูกันว่าร่างกายเราเปลี่ยนยังไงนี่คือสิ่งสำคัญสุดเราก็เราเริ่มจากศูนย์พอศูนย์ปุ๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะเริ่มทำคืออะไร อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากไม่ได้หนักมากก็อาจจะเริ่มต้นจากการทานก่อนนะครับแล้วก็ค่อย่ค่อยกระเถิบ
ใช
ไปออกกำลังกายเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ
จริง
ไม่ค่อยมีเวลาจะออกกำลังกาย แต่ทางเลือกคือเราดูสุดแลสุขภาพเรื่องของด้านในจากจากจากด้านในเราก่อนดีกว่าอืมประมาณนี้นะครับ จะคุยอะไรไหม
จะเริ่มทำผมนะคะจะทำผมพี่น้อง
อืม ก็เดี๋ยวสักครู่ก็อาจจะอาจจะต้อง move เนาะไปทำงานกันนะครับแยกย้ายกันทำงานเนาะ
จริง
ก็วันนี้ต้นเดือนประมาณวันวันนี้วันที่ไหนวันที่หกที่เจ็ดละอ่าวันที่เจ็ดละ
เจ็ดแล้ว
วันที่เจ็ดก็ หนึ่งหนึ่งสัปดาห์ <laughs> ของการทำงานนะครับก็ถามว่าการทำงานดีไหมราบรื่นดีไหมมันก็ยังติดติดขัดขัดเรื่อง คนมาออกกำลังกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันน่าจะมีเรื่องของการผ่อนปลนมากขึ้น แบบว่าเออเข้ามาออกกำลังกายได้แบบอย่างนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ดีที่ที่ดีที่สุดคืออาจจะต้อง safe ด้วยบางคนก็อยากออกก็อาจจะต้องใส่แมสเนาะใส่ใส่ face shield นะครับ ถือแอลกอฮอล์ติดคอไว้ตลอดแล้วออกกำลังกายอย่างที่เราได้นะแต่ว่าถ้าจะเป็นพวกลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยที่กลุ่ม cardio เขาจะมีเขาจะมีฉากกั้น เป็นส่วนตัวนะครับก็เราก็เปิดแมส cardio ได้เพราะว่ามันจะได้ หายใจสะดวกเออ แต่ถ้าเป็นเล่น weight training อาจจะต้องใส่นะครับล้างมืออะไรเงี้ยครับ ถ้าคนอยากออกจริงๆนะ มีอะไรถามได้นะครับ
สรุปหนีบหูตัวเอง
อืมกาแฟจะหมดละกิน
อ่ะกินกาแฟไปด้วย ลมพัด
ถามได้นะครับ
จริงๆฉันว่าเธอลดเพราะดีท็อกพุงเธอลดเพราะดีท็อกแล้วก็ออกกำลังกายนิดนึงด้วยนะแต่ว่า
ใช่คือ
แต่ว่าฉันชอบมากเลยอ่ะ
คือมันทั้งหมดครับ
กลิ่นเธอไม่มีแล้วอ่ะ
ขณะ กาแฟก็ใช่
อืม
คือกาแฟมันมีคาเฟอีน
คุมหิวนะ
อืม มัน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 คือบางคนไอ้กินตื่นเช้ามากินแต่กาแฟไม่กินอะไรเลยจริงไหมเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่จริงๆแล้วถ้าตื่นเช้ามาถ้าถ้าผมแนะนำนะถ้าสมมติเรากินกาแฟปุ๊บใช่ไหมครับตอนว่างกินกาแฟเราอาจจะหาพวกขนมปังโฮลวีตสักแผ่นหนึ่ง
ใช่
เพื่อเป็นพลังงานถ้าสมมติคนไม่ชอบกินข้าวเลยนะอืม
กินไข่ได้ไหม กินไข่ได้ไหม
กินไข่ก็ได้ครับโปรตีนไข่สักฟองหนึ่งครับ ไข่ดาว
อืม
ไอไข่ไข่ไข่ต้มก็ได้ไข่ต้มสักฟองง่ายๆนะต้มไว้ เลยสักสามสี่ฟองพอปุ๊บก็ลวกมากินเลยในตู้เย็นง่ายๆ หรือหรือจะเป็นเอ่อ ขนมปังกับแฮมสักชิ้นก็ได้ครับ ขนมปังแต่ว่าแนะนำเป็นขนมปังโฮลวีตเนาะจะดีขนมปังขาวบางคนชอบกินมากนะครับมันถามว่ามันดีไหมมันเป็นพลังงานหลักเนาะก็ ส่วนใหญ่ถ้าคนกินขนมปังขาวมีลูกค้าผมถามว่าโฮลวีตกับขาวแตกต่างกันยังไงเนาะก็ คือโฮลวีตอ่ะมันจะย่อยยากแต่ว่ามันจะค่อยดูดซึมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เหมาะกับการเขาเรียกทิ้งระยะยาว
คนดูกำลังเยอะเลย
อ่าแต่ถ้าสมมุติเป็นช่วง ก่อนออกกำลังกายสมมติการออกกำลังกายที่ดีนะครับอย่าเพิ่งรีบทานเออถ้าสมมติเราจะออกกำลังกายห้าโมงเย็นเช่นนะห้าโมงเย็น เราต้องกินประมาณสี่โมง หรือสามโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับให้ร่างกายย่อยอาหารก่อนนะนะมันเป็นผลผลเสียกับการออกกำลังกายมันจะแบบตีกลับหรือว่ามีลมมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่ไม่ไม่ดีกับสุขภาพ แต่บางคนถามว่า ถ้าสมมติพี่จะกินข้าวขาวหรือแป้ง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 ขนมปังขาวอย่างเงี้ยได้ไหมได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่เป็นเหมาะช่วงก่อนออกกำลังกายสักแผ่นหนึ่ง เพราะว่ามันจะย่อยง่ายดูดซึมได้ง่ายมันจะดึงไปใช้พลังงานเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรต นะคาร์โบไฮเดรตหรือว่าร่างกายเราเนี่ยมันจะใช้พลังงานตัวเนี้ยเอาเอามาใช้ก่อนตอนแรกเช่นออกกำลังกายอะไรเนี่ยตอนแรกเราสมมติให้สังเกตนะเมื่อไหร่เราไปเดินเยอะๆสักชั่วโมงนึงแล้วมายก weight ไม่มีแรงนะ
ใช
ให้เล่น weight ก่อนแล้วไป
่
burn จะมีแรงกว่าแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะแบบไป burn แต่มาเล่น weight ในส่วนที่เขาเรียกน้ำหนักน้อยๆแต่โฟกัสเยอะๆ เทคนิคมันจะมีเยอะมากเลยนะครับเทคนิคเนี้ยอาจจะแบบอาจจะสอนตอนวันหยุดที่แบบได้ไม่ได้ไปไหนอาจจะเข้าฟิตเนสอาจจะสอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าสมมุติเราอยากรู้เทคนิคที่มากขึ้นหรือว่าอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเข้าไปไปลองเล่นที่แต่ละสาขาเพราะว่าแต่ละสาขาก็จะมีเทรนเนอร์ที่เขาสอนเทคนิควิธีการเราอาจจะแบบเริ่มต้นจากง่ายๆเขาเรียก basic basic คือพื้นฐานเราอาจจะแบบอยากใช้เทรนเนอร์สักช่วงหนึ่ง basic ที่เราเล่นเป็นก่อนเนี่ยครับหรือว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนเช่นสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนพี่ต้องหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีมีขั้นตอนของมันอันนี้เทรนเนอร์เขาจะแนะนำวิธีการให้แล้วก็
จัดโปรแกรมให้
จากโปรแกรมเรื่องอันแรกเรื่องคือเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของวิธีการ train นะครับแล้วก็โปรแกรมที่เหมาะกับเรา บางคนไม่ชอบน้ำหนักเยอะๆชอบยกน้ำหนักไม่ชอบอาจจะต้องเล่นพิลาทิสแทนอย่างเงี้ยผู้หญิงอะเล่นพิลาทิสก็ลงนะฮะ
พิลาทิสคืออะไรบอกหน่อยค่ะ
อ่าพิลาทิสคือ พิลาทิสคือการออกกำลังกายรูปแบบ การยืดเหมือนโยคะผสมแต่ว่าโยคะเราเราต้องใช้ body เราแล้วก็ทำท่าใช่ไหมครับแต่มันยืดได้แค่จุดจุดหนึ่งที่เราเราสามารถยืดได้ แต่ถ้าเป็นพิลาทิสเนี่ย มันจะเป็นการ control ระบบหายใจทำให้บ้างท้องแบนราบ แต่มันจะ
มันจำเป็นมากๆเลยจ้าบอกอย่าบอกว่าอยากให้ดีท็อกด้วยนะดีท็อกกับ อ่าเมื่อกี้พูดเรื่องฟิตเนสจบยังมาแทรกหรือเปล่า
อ่ะฟิตฟิตเนสจบแล้วครับ ยินยินดีให้บริการนะฮะก็ตอนนี้เปิดละเป็นทางการก็ใครอยากไปลองเล่นตรงไหนอะไรมีตั้งแต่หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีเนาะก็ลองลองเปิดใจแบรนด์แบรนด์นี้ดูเนาะเป็นแบรนด์ของคนไทยเนาะก็เจ้าของก็เป็น เป็นเทรนเนอร์มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนไทยเราเลยนะครับก็คุย คุยง่ายๆคุยแบบคนไทยเออมันก็จะแบบไม่ไม่ยุ่งยากมากเนาะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ของหญิงนี่โกโก้นะคะกับดีท็อก นะคะเพราะว่าหญิงเป็นคนไม่กินกาแฟนะคะก็เลยกิน โกโก้บวกกับดีท็อกโกโก้กับดีท็อกต่างกันนะส่วนออมสิน กินกาแฟกับดีท็อกค่ะ ดีท็อก ต่างกับโกโก้ยังไงต่างกันค่ะเพราะว่าโกโก้กับกาแฟนี่มันจะเหมือนกับว่าพอเรากินเข้าไปปุ๊บมันขับถ่ายของที่เรากินนะคะแล้วก็ช่วยระบบเผาผลาญทันทีนะคะแต่ว่าไอตัว ดีท็อกเนี่ยมันจะเอาตัวเก่านะคะตัวเก่าที่มันสะสมในร่างกายในลำไส้เฮาบ่ว่าจะเป็นคราบไขมันนะคะหรือว่าจะเป็นอ่า สิ่งสกปรกสิ่งอุดตันอ่าของที่เฮากินเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันออกบ่เบิดพี่น้องอันนี้มันจะช่วยล้างลำไส้นะคะออกไปเบิดเกลี้ยงเลยค่ะพุงที่ใหญ่ๆมันก็สิยุบแต่ว่าอันนี้ถ้าเฮากินแต่โกโก้ถามว่ามันได้บ่มันก็ได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะออกแกะของใหม่ของเก่าๆที่มันค้างอยู่จะยังไม่หมดนะคะมันก็ออกไปบ่เบิดนะคะพี่น้องจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเฮาคู่กันมันจะเป็นสูตรพุงยุบใบนะคะแนะนำเพราะว่ากินเองแล้วก็ลองเองนะคะของหญิงนี่เนื้อหนึ่งเดือนนี้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากออมสินก็ประมาณเริ่มกินจริงจังอะนะคะประมาณแค่อาทิตย์เดียวตอนแรกเพิ่นเพิ่นหนักหลายอยู่เด้
เดิมอยู่ ตอนแรกอย่างนี้เลย
เนี่ยคือแบบคือคนท้องเก้าเดือนนะคะพี่น้องแต่ว่านี่คืออาทิตย์เดียวกินดีท็อกเพิ่มเข้าไปตอนแรกเพิ่นกาแฟบ้างสลับกันนะคะเพิ่นขี้ข้านของน้ำตอนแรก
ปุดปุด
<laughs> แต่พอทีเนี้ยพอร่างกายพร้อมแล้วก็กินไปพร้อมจะได้เปลี่ยนแปลงจากของให้ดูดีขึ้นล่อขึ้นแล้วก็เพิ่นเฒ่าอ่ะพี่น้องอ้วนแล้วคือจังอาเซียแก่ๆคนนึงอ่ะคืออ้วนมากอ่ะเป็นพุงแบบเก้าเดือนอ่ะอีหลี
เผาเผา
จนจนหญิงบอกว่าต้องลงแล้วนะต้องลดแล้วนะอะไรอีกอย่างนึงเพิ่นเห็นหญิงลดค่ะเพราะว่าอยู่น้ำกันเสมอมันเห็นว่าหญิงกะอ้วนขึ้นง่ายขึ้นเพิ่นก็เห็นหญิงได้ส่วนลด ลดลงหลายคือกันก็เลยเพิ่นว่าอ่ะลองเบิ่ง นะคะกินแบบจริงจังนะคะกล้องเต็มห้องอยู่พี่น้องเพราะว่าเอาสต็อกมาแต่ว่าอ่าดีท็อกขายดีแห้งดีท็อกขายเบิดแล้วเพราะว่ากินแล้วมันกินดีเลยค่ะเบิดไส้เบิดพุงเด้อกินแล้วแบบว่า อาหารหรือผักผลไม้อย่างที่เขากินบ่ได้เขาก็กินได้แล้วก็อีกอย่างนึงมันอิ่มคือเขาเนี่ยค่ะอิ่มอิ่มตอนดึกอิ่มเหมือนข้าวเย็นเลยอ่ะบอกเลยว่า ทำให้เราไม่กินดึกด้วยแล้วรูปร่างเราก็จะเปลี่ยนนะคะ จะไปแล้วนะคะเพราะว่าหลายๆคนถ้ากินอันนี้แล้วมันกะหิวอีกตอนดึกคือเก่าบางคนเฮ็ดงานดึกนะคะหญิงแนะนำเลยว่าคือออมสินนี่เพิ่นกลับมาเพิ่นกลับมาสามทุ่มคือกันหญิงเพิ่นแตะเกาเพิ่นหิวดึกเพิ่นกินมาม่าได้พี่น้องมันเลยบวมอันนี้พอเพิ่นกลับมาปุ๊บเพิ่นกินอันนี้อิ่มเพราะว่ามันต้องกินน้ำอีกแก้วนึง
ใช่ กลับมาตอนคืนกลับมาตอนคืนน่ะมันมีสองอย่าง
อิ่ม ก็เลยลงเร็วค่ะ
มีสองอย่างกินนะ คืออย่างนี้ผมพูดความรู้สึกผมนะ
อืม อิ่ม
คือทานเนี่ย คือผมจะเข้าห้องน้ำบ่อยตอนประมาณตีสองตีสามบางทีไม่อยากตื่นไง
อืม
บางทีสะดุ้งตื่นประมาณตีสี่
น่ารักจังช่วยกันขาย
ตีห้าอะไรเงี้ย นี่เมื่อกี้นี่ <laughs> เหมือน ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาเทรนเนอร์อะเอาพูดตรงๆนะเทรนเนอร์ก็จะกินเวย์โปรตีน
จ้า
shake shake แล้วดื่มหลังออกกำลังกายใช่ไหมแต่ผมไม่ได้กินเวย์ขี้เกียจกินเวย์ละ คือตัวใหญ่กลัวมันจะบวมใหญ่ไปใหญ่ คือต้องการลดแบบลดเลยแล้วคือค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อแต่แบบไม่ complete มาก ก็กินตัวนี้แทนเหมือนหิวอะหิวแล้วก็ไม่รู้จะกินแล้วก็กินตัวเนี้ยง่ายๆ ก็ชง
คนดูเยอะมาก
อรรถรสหนึ่งแต่แต่ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติไอเนี้ยกินตอนเช้าน้ำร้อนอะดีอร่อย
ชอบกินน้ำร้อนอร่อยกว่า
อืมอร่อย เพราะว่า
กินฮอน
น้ำร้อนอะมันจะดีนะครับ มันจะเป็นแบบเหมือน เหมือนเผาเผาผ่านด้านในพวกกระตุ้นอ่ะเออก็เนี่ยอร่อย
น่ากุญแจสลับกันปะ อุ๊ย
แต่
โทรศัพท์พังเลยโทรกุญแจฉันอะสลับกับเธอ
เดี๋ยวไปสลับนะ
เอาไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวมันจะลืม นั่นราคาพี่น้องจ้า ก็คือออมสินก็คือผอมลงไปแบบหลายเลยค่ะ พี่น้องเบิงเลยค่ะ ดูผลลัพธ์หญิงอยากให้เพื่อนล่องเนี่ยจะคล้องเองอะค่ะ
เนี่ยกาง กางกางเกงอ่ะทุกครั้งมันจะใส่แล้วมันจะอย่างเงี้ย
แน่นมากเพราะว่าเธอกินหนักมากตอนโควิดอะ
อันนี้มันมันมันเบาลงคือ คือผมรู้สึกว่าคือวัดเอวอ่ะมันลงประมาณสองประมาณประมาณสองสองเซนอ่ะ คือเราอย่าวัดเป็นนิ้วนะครับ ลองลองเราก่อนเริ่มกินเราลองวัดท้องก่อน นะแล้วก็กินประมาณสัก
ถือไปด้วยก็ได้
สักสิบห้าวันแล้วก็มาวัดอีกทีไม่ปิดเลยก็ได้ เรา
คนยังอยู่
อีกสิบห้าวันเราลองมาวัดเอวอีกทีนึง อ่าเราก็มาดูว่าว่ายังไงเราเก็บ before after ไว้เลยนะปึ๊กเท่าไหร่ปึ๊กเท่าไหร่แล้วก็เรามาดูว่าถ้าสมมติเราทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องอ่ะ เราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเอออย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ ฝากฝากตรงนี้ด้วยเนาะก็เดี๋ยว ไปทำงานกันแล้วฮะ
คนยังดูเยอะอยู่เลยเสียดาย
ถ้าถ้าใครสนใจเอ่อกาแฟเนาะ
หนึ่งกาแฟมันกินได้แค่ถึงบ่ายโมงอ่าช่วงบ่าย ถ้าช่วงเย็นน่ะ เรากินเป็นโกโก้ก็ได้แล้วก็ดีท็อกอีกทีนึงคือไวมาก แต่ว่าช่วงแรกอาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อย มันจะค่อยๆปรับเพราะว่าของเก่ามันมีเยอะนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเรากินไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนอย่างหญิงเองหญิงว่าเข้าห้องน้ำดูซ้ำออมสินนะเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเคลียร์ไปค่อนข้างหมดกินได้เรื่อยๆนะ เพราะว่านี่ค่ะ มันเป็นสมเป็นแอปเปิลเขียวเป็นผักผลไม้หลายๆอย่างอะไฟเบอร์โคตรเยอะเลย แล้วก็คือมันรวมกันอยู่ในซองซองเดียวเขาสิกินแล้วก็กินโหลดแล้วก็อิ่มคือเขา เราไม่กินดึกเราก็ผอมแน่นอนพี่น้อง แน่นอนค่ะ แล้วก็เลือกกินนะคะ โอเค เสียดายค่ะ คนเบิงหลายอยู่แต่ว่ากะต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันสีสายแล้วนะคะ นี่จะโชว์รูปใช่ไหมเนี่ย
ไม่โชว์ไม่โชว์
<laughs> โอเคค่ะ ไม่หมายถึงรูปข้างหลัง
อืม
สำหรับคลิปนี้ เอ้ยสำหรับไลฟ์นี้
ไปนี้
<laughs> เอาไปซ้ำหนีก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วนะคะ
ได้
เดี๋ยวอ่า
มีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆอาจจะมาอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมเรา
ครับ
วันนี้หญิงทำผมเองเด้อ
ขอบคุณครับ
แต่งหน้าทำผมสวยไหมคะ